หวกเตือนเลยนะ สาวก Apple ทุกคน ห้า ข้อนี้ที่ทุกคนควรระวัง ถ้ายังอยากใช้ Apple ไปนานๆอ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วครับกับHoukandBankครับผมครับสาวก Apple ทุกคนครับผมมี ห้า ข้อที่หวกอยากให้ทุกคนระวังมากๆครับผมเพราะว่าตั้งแต่หวกซ่อมเครื่องมาครับมีคนทำหนึ่งใน ห้า ข้อนี้ครับแล้วเครื่องมีปัญหามาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อแรกนะครับขวกขอเลยครับขอใช้สายชาร์จแท้ครับผมและอะแดปเตอร์แท้นั่นเองครับผมเพราะว่ามันจะได้มีคุณภาพนะครับในการชาร์จครับผมเพราะมีหลายครั้งมากๆครับที่ใช้สายก๊อปนั่นเองครับผมไม่อยากบอกว่าก๊อปของประเทศไหน หรือที่ชาร์จก๊อปนะครับเสียบปุ๊บดับทันทีเลยครับดับคามือเลย ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูในคลิปนี้หรือใครบางคนเคยเจอนะครับนี่ผ่านไปกับข้อแรกนะมันสำคัญมากๆนะครับ ข้อที่สองครับผมอย่าใช้เครื่องจนแบตหมดนะครับแบตหมดเหลือศูนย์นะครับผมนะครับเพราะว่าในการชาร์จจากศูนย์ขึ้นมาถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับผมมันใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็แบตเตอรี่พวกนี้มันกลัวความร้อนนะครับผมมันจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมไวหรือสุขภาพแบตลดเร็วนั่นเองครับผมและเพิ่มเติมนะครับจากข้อนี้ก็คือ อย่าปล่อยให้แบตศูนย์นะครับไปนานนะครับผมนานเกินกว่าประมาณ สามวัน ห้าวันนะครับผมไม่ควรเลยครับผมเพราะว่าถ้าแบตพวกนี้แบตหมดนานๆนะครับผมบางทีนะฮะเสียบชาร์จใหม่ไม่ติดนะครับแบตเตอรี่กระตุ้นไม่ขึ้นนะครับต้องมาแกะแล้วก็ใช้เครื่องมือชนิดหนึ่งกระตุ้นไฟเพื่อให้เขากลับมาได้นะครับนี่คือสิ่งที่ควรระวังข้อที่สองข้อที่สามคือปลั๊กนั่นเองครับผมทุกคนอาจจะเห็นปลั๊กพ่วงครับไม่มีความสำคัญเพราะว่าอะแดปเตอร์ใช้อะแดปเตอร์แท้แล้วแต่รู้ไหมครับปลั๊กพ่วงหลายตัวที่ไม่ได้คุณภาพครับเกิดการ spark นั่นเองครับผมกระแสไฟที่เกิดการ spark เนี่ยมันวิ่งเข้าสู่ iPhone เลยครับผมตัวกรองตัวแรกตัวรับไฟชาร์จนะครับตัวนั้นเสียก่อนเลยครับผมเพราะว่าปลั๊กไฟที่ไม่ได้คุณภาพนั่นเองครับผมอ่าเป็นไงครับก็อยากให้ทุกคนระวังนะครับและก็สิ่งที่สี่ก็คืออย่าเล่น iPhone ในที่ร้อนนั่นเองครับผมอย่างเช่นเราทำงานกลางแจ้งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะใช้ iPhone นะครับแต่ทุกคนสังเกตง่ายๆครับทุกคนโทรศัพท์ไปนะครับเดินกลางแจ้งไปเดินไปเดินไปโทรศัพท์ตรงนี้ไม่ได้ใช้ AirPods ใช่ไหมครับมันจะร้อนบางครั้งมันร้อนจนคิดว่ามันจะระเบิดหรือเปล่ายกมาจากหน้าเลยเพราะมันร้อนจัดไม่ไหวยกออกมาเลยครับนะครับสิ่งที่สำคัญคือต้องปิดเครื่องบ้างครับปิดเครื่องหมายถึงว่าไม่ได้ปิด power off นะครับปิดหมายถึงปิดหน้าจอครับครับให้หลับไปแป๊บหนึ่งครับผมกดทีเดียวให้หลับไปเพื่อให้มันเย็นลงครับแล้วใช้งานได้ต่อแต่ถ้าเลือกได้ครับอย่าใช้กลางแจ้งเองครับและทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะคนไปเมืองนอกบ่อยมากที่เอากลับโทรศัพท์กลับมาให้หกซ่อมไปใช้บนหิมะ มันเย็นจัดครับผม ไม่ใช่ว่าบอร์ดเสียนะครับ ความชื้นอาจจะทำเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บอร์ดเสีย แต่แบตเตอรี่เสียครับผมนะครับ แบตเตอรี่พวกนี้ครับ ร้อนไปหรือเย็นไปเขากลัวมากๆครับผม นี่คือสิ่งสำคัญที่ใครบางคนไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นร้อนไปก็ไม่ได้ครับ เย็นไปก็ไม่ได้ แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็ใช้ไปเถอะครับ เสียเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่มันควรที่จะระวังนะครับผม ถ้าไม่อยากจะเสียนะครับ ก็อย่างสุดท้ายนะครับผม คืออะไรครับ ที่ทุกคนทำบ่อยมากๆครับผม และทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเสีย ก็คือชาร์จไปและเล่นไปนั่นเองครับผม ทำไมล่ะ ทำไมชาร์จไปเล่นไปไม่ได้นะครับ เครื่อง Mac ยังชาร์จไปเล่นไปได้เลย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเสริมให้ แต่ตอนนี้คือกับ iPhone หรือ iPad ที่ชาร์จไปเล่นไป มันทำให้เครื่องร้อนครับผม ไอ ซี ตัวหนึ่งที่รับไฟครับผม จ่ายเข้าเครื่องครับผม โดยที่ไม่ผ่านแบตเตอรี่ตอนที่แบตเตอรี่เต็มนะ มันร้อนผิดปกติ รวมถึง ซี พี ยู ตอนใช้เครื่องครับ รู้ไหมครับ ซี พี ยู มันร้อนครับ พอมันรวมกันปุ๊บทำให้เครื่องมีโอกาสที่เสียได้ง่าย และแบตเตอรี่ก็ร้อนครับผม แบตเตอรี่ก็เสียตามมา เพราะฉะนั้น ห้า อย่างนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องระวังมากๆครับผม จริงๆมีอีกหลายอย่างเลย แต่ว่า ห้า อย่างหลักๆที่ผมเลือกมาให้ทุกคน เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ทุกคนใช้เครื่องไปนานๆ ไม่ต้องมาส่งซ่อมนั่นเองครับผม หัวก็เป็นห่วงครับผม และติดตามความรู้ดีๆได้ผ่าน YouTube HoukandBank ครับผม ยังไงฝากกดไลค์ให้ด้วยครับผม เจอกันในความรู้หน้าครับผม HoukandBank สวัสดีครับ